Honestly, you were so. 'Cause it's like I dreamed you up.
สวัสดีครับ ผมเน็ก Autospinn ครับ สวัสดีจากไต้หวันครับ ตอนนี้ผมขับรถยนต์ไฟฟ้ามาเที่ยวที่ Sun Moon Lake ครับ แน่นอนครับ Sun Moon Lake เนี่ยเป็นทะเลสาบน้ำจืดที่ใหญ่ที่สุดในไต้หวันนะ ใครมาเที่ยวไต้หวันเนี่ยต้องขับรถมาเที่ยวที่นี่สักหน่อย จะขับรถมาก็ได้นะครับ หรือจะนั่งรถสาธารณะมาก็ได้ แต่สำหรับผมเองเนี่ยเป็นผู้ใช้งานรถยนต์ไฟฟ้าอยู่แล้วในประเทศไทย มาถึงไต้หวันก็ต้องลองใช้กันสักหน่อยว่าการใช้งานรถยนต์ไฟฟ้าในไต้หวันเป็นอย่างไร ต้องบอกว่าแหมในไต้หวันเนี่ยสัดส่วนผู้ใช้งานรถยนต์ไฟฟ้าค่อนข้างน้อยนะเมื่อเปรียบเทียบกับรถยนต์ประเภทอื่นๆ แต่เรื่องของ Facility ของเขาเนี่ยไม่ธรรมดาครับ เพราะว่าสถานีชาร์จรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยตามรายทางเนี่ยเยอะมากๆเลย รวมไปถึงตามจุดพักรถต่างๆ ก็มีสถานีชาร์จรถยนต์ไฟฟ้าครับ และตอนนี้เนี่ยผมอยู่ที่โรงแรม Grand Hulai นะครับที่อยู่ติดกับทะเลสาบ Sun Moon Lake หรือที่คนไทยเรียกกันว่าทะเลสาบสุริยันจันทรานั่นเองนะครับวันนี้เรามาพักผ่อนกันนะครับแต่แน่นอนเวลาเราเดินทางมาท่องเที่ยวต่างจังหวัดเนี่ยนอกจากหาโรงแรมที่ดีแล้วที่เอาไว้นอนแบบพักผ่อนอย่างสบายใจ take view สวยๆนะครับการที่เราหาโรงแรมที่มีจุดชาร์จรถยนต์ไฟฟ้าด้วยเนี่ยจะเป็นอะไรที่ดีมากๆ เพราะนอกจากได้พักคนแล้วตัวรถยนต์ไฟฟ้าของเราก็ได้ชาร์จด้วยเช่นกัน นั่นคือสาเหตุที่ผมเลือกมาพักที่โรงแรม Grand Hulai แห่งนี้ เพราะว่าเขามีจุดชาร์จรถยนต์ไฟฟ้าที่ด้านหลังตรงนี้นี่เองมาดูกันใกล้ๆนะครับโดยจุดชาร์จรถยนต์ไฟฟ้าที่โรงแรมแห่งนี้เนี่ยเขาใช้เป็นเครื่องชาร์จจากทาง MSI นะครับซึ่งก่อนหน้านี้เราไปดูที่โรงงานของเขามาแล้วนะครับซึ่งเราก็เห็นแล้วว่าข้อดีของเครื่องชาร์จรถยนต์ไฟฟ้าจาก MSI เนี่ยมันมีดีอย่างไรนะครับหลักๆแล้วเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าถ้าเป็นเครื่องชาร์จเวอร์ชันที่ใช้อยู่ในโรงแรมจริงๆเนี่ยจะเป็นเวอร์ชันที่มีหน้าจอแบบนี้นะครับแล้วก็ไม่ได้มีกล้องตรงนี้มาให้ ซึ่งจะเป็นรุ่นเดียวกันกับที่เข้าไปจำหน่ายในประเทศไทยของเราเลย โดยในเวอร์ชันที่ไต้หวันเนี่ยเขาจะเป็นหัวชาร์จ AC Type หนึ่งนะครับถ้าในประเทศไทยของเราเนี่ยจะใช้เป็น AC Type สองนะครับซึ่งวิธีการใช้งานตัวเครื่องชาร์จตัวนี้ก็ค่อนข้างง่าย เพราะว่าเมื่อเราเข้ามาที่สถานีชาร์จของโรงแรมแล้วเนี่ยเพียงเราแจ้งกับทางพนักงานโรงแรมเนี่ยเขาก็จะเข้ามาทำการแตะการ์ดเพื่อเริ่มใช้งานตัวเครื่องชาร์จให้โดยอัตโนมัติ อันนี้ถือว่าสะดวกสบายมากๆเลย และอย่างที่โรงแรมแห่งนี้เขามีจุดชาร์จเนี่ยมีตู้ชาร์จทั้งหมด หก ตู้ด้วยกันนั่นหมายความว่ารองรับการใช้งานรถยนต์ไฟฟ้าได้สูงสุดถึง หก คันเลยทีเดียว แล้วทำไมโรงแรมเนี่ยถึงเหมาะกับการใช้งานตู้ชาร์จรถยนต์ไฟฟ้าแบบตู้ AC แบบนี้ โดยทั่วไปเนี่ยตู้ AC เนี่ยกำลังไฟในการชาร์จจะอยู่ที่ เจ็ดถึงสิบเอ็ด กิโลวัตต์ขึ้นอยู่กับการตั้งค่าระบบไฟฟ้าที่ณจุดนั้นๆว่าต้องการให้กำลังไฟอยู่ที่ประมาณไหนนะครับแล้วทำไมต้องใช้ตู้ AC คำตอบก็คือเวลาที่เรามาใช้บริการที่โรงแรมเนี่ยแน่นอนครับเราเข้ามาโรงแรมเนี่ยเราก็นอนหลับพักผ่อนนะครับอย่างน้อยเนี่ยต้องมี ห หกถึงแปด ชั่วโมงอยู่แล้วเป็นเรื่องปกตินะครับกับการชาร์จรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยที่เป็นตู้ชาร์จ AC เจ็ด กิโลวัตต์อ่ะเอาแบบทั่วๆไปนะครับเจ็ด กิโลวัตต์เนี่ยนั่นหมายความว่า หนึ่ง ชั่วโมงเนี่ยเราจะได้ไฟฟ้าเข้ามาที่ตัวรถยนต์ของเราอยู่ที่ เจ็ด หน่วยด้วยกัน ซึ่งแน่นอนเรานอนคืนนึงเนี่ยมี หกถึงแปด ชั่วโมงหรืออาจจะนอนถึง สิบ ชั่วโมงเลยก็ได้ ถ้าเราเสียบชาร์จรถยนต์ไฟฟ้า let's say ว่า สิบ ชั่วโมงแล้วกัน คุณก็ได้ไฟฟ้าเข้าไปถึง เจ็ดสิบ หน่วยเลยทีเดียว ซึ่งรถยนต์ไฟฟ้าที่เราใช้วันนี้เนี่ยเราใช้เป็นเกียร์ EV หก นะครับซึ่งคันนี้ขนาดแบตเตอรี่ของเขาเนี่ยคันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าไซส์แบตเตอรี่อยู่ที่ประมาณไหนนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเราเข้ามาที่แบตเตอรี่ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยคุณเสียบชาร์จข้ามคืนยังไงแบตเตอรี่ก็เต็มตอบโจทย์มากๆสำหรับการใช้งานตู้ชาร์จ AC ในโรงแรม เพราะว่าเวลาเราเข้าพักที่โรงแรมเนี่ยเราใช้เวลากับโรงแรมเยอะอยู่แล้วนะเรานอนหลับข้ามคืนอยู่แล้ว เพราะงั้นเราไม่ต้องรีบนะครับในการชาร์จแบตเตอรี่เมื่อเปรียบเทียบกับตัวเครื่องชาร์จ DC อย่างสมมติว่าโรงแรมแห่งนี้ติดเป็นเครื่องชาร์จ DC เอาสัก สี่สิบ กิโลวัตต์ก็ได้นะครับนั่นหมายความว่าถ้ารถยนต์ไฟฟ้าของคุณเนี่ยขนาดแบตเตอรี่อยู่ประมาณ เจ็ดสิบ กิโลวัตต์คุณใช้เวลาชาร์จแค่ สอง ชั่วโมงเท่านั้นคุณก็ต้องมาเลื่อนรถออกไปแล้ว อันนั้นก็คือข้อดีอย่างหนึ่งก็คือมันใช้เวลาชาร์จค่อนข้างน้อย แต่ข้อเสียก็คือคุณจะจอดแช่ตรงนั้นไม่ได้ เพราะว่าคุณจะต้องเอารถออกไปเมื่อแบตเตอรี่ของคุณเต็ม ผิดกับลักษณะของการชาร์จด้วยตู้ชาร์จ AC แบบนี้ที่คุณสามารถเสียบชาร์จแบบยาวๆได้เลย เพราะว่ากำลังไฟในการชาร์จของเขาเนี่ยเขาเข้าอยู่ที่ชั่วโมงละ เจ็ด หน่วยเท่านั้นเอง มันเลยเหมาะสำหรับการชาร์จข้ามคืนแบบนี้ และที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งคือ ถ้าเกิดคุณไปเปรียบเทียบราคาระหว่างตู้ชาร์จ AC กับตู้ชาร์จ DC เนี่ยโอ้โหราคาเนี่ยแตกต่างกันค่อนข้างมากเลยนะครับอย่างตู้ชาร์จ DC เนี่ยถ้าที่ผมลองสำรวจตลาดดูนะครับถ้าเป็นไซส์สัก สี่สิบถึงแปดสิบ กิโลวัตต์เนี่ยราคาตู้เนี่ยอาจจะอยู่ที่ระดับ ห้าแสน ถึง เจ็ดแสน บาทต่อตู้เลยทีเดียว ผิดกับตู้ชาร์จ AC แบบนี้นะครับเอาแบบอย่างแพงนะเอาตัวตู้พร้อมการติดตั้งแบบนี้เต็มที่เลยนะครับต่อตู้ต่อจุดชาร์จเนี่ยประมาณช่วงครึ่งแสนถึงเกือบเกือบแสนเท่านั้นเองต่อ หนึ่ง จุดนะครับนั่นหมายความว่าคุณสามารถรับจำนวนรถเนี่ยที่เพิ่มมากยิ่งขึ้นได้เอาว่าสมมติคุณมีงบประมาณอยู่ หนึ่ง ล้านบาทในการทำสถานีชาร์จรถยนต์ไฟฟ้าประจำโรงแรมของคุณเนี่ยถ้าเป็นตู้ AC แบบนี้คุณอาจจะทำได้สักประมาณ หกถึงสิบ ช่องไปเลยถ้าเกิดเป็นตู้ DC เนี่ยคุณอาจจะทำได้เต็มที่แค่ สอง ช่องเท่านั้นครับแล้วทำไมต้องใช้เครื่องชาร์จรถยนต์ไฟฟ้าจากทาง MSI ครับเพราะว่าจากการที่เราไปเยือนโรงงานของเขามาเนี่ยพบว่าโอ้โหบอกเลยทาง MSI เนี่ยเขาเป็นผู้ผลิตอุปกรณ์คอมพิวเตอร์เนี่ยอันดับต้นๆของโลกอยู่แล้วนะครับแล้วเขาก็จัดจำหน่ายออกไปทั่วโลกเลยเขามีประสบการณ์เรื่องนี้มาเกือบ สี่สิบ ปีนะครับทำพวกเครื่องเซิร์ฟเวอร์ทำพวกเมนบอร์ดทำพวกการ์ดจอมา ซึ่งเป็นอุปกรณ์ไฟฟ้าที่ค่อนข้างซับซ้อนมากๆ เมื่อเขามาทำตัวของตู้ชาร์จรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยที่มันมีความซับซ้อนที่น้อยกว่าทำให้มันเป็นเรื่องง่ายสำหรับเขามากๆ และจากการที่เราไปดู product ของเขาเนี่ยพบว่าโอ้โหมาตรฐานของเขาเนี่ยดีมากๆ อุปกรณ์ภายในเนี่ยเรียกได้ว่ายอดเยี่ยมมากๆเลยใส่อุปกรณ์เนี่ยเรียกได้ว่าให้แต่ของดีๆมานะครับเรียกได้ว่าเน้นเรื่องของความทนทานเป็นพิเศษแต่ก็ให้เรื่องของฟังก์ชันเรื่องของฟีเจอร์ที่เหมาะสมสำหรับการใช้งานในเชิงพาณิชย์แบบนี้อีกด้วยเพราะนอกจากตัวเครื่องที่มีความทนทานสูง มีความเชื่อมั่นได้สูงมากๆแล้วเนี่ยเขายังมีระบบที่ช่วยทำให้ผู้ประกอบการเนี่ยสามารถควบคุมตัวของเครื่องชาร์จรถยนต์ไฟฟ้าได้อย่างง่ายดายมากยิ่งขึ้น และสามารถดูสถิติการใช้งานดูรายได้ได้ว่าโอเค รายได้ที่เกิดจากการใช้งานเครื่องชาร์จรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยอยู่ที่ประมาณไหนนะครับเพราะว่าเขามี solution ในการควบคุมตัวเครื่องเนี่ยทั้งหมดเลยนะครับไม่เพียงแต่เท่านั้นครับเขายังมีตัวของระบบ เอ ไอ ที่อยู่ในตัวของเครื่องชาร์จรถยนต์ไฟฟ้าตรงนี้ ซึ่งระบบ เอ ไอ เนี่ยเขาจะทำหน้าที่ในการตรวจสอบการทำงานของตัวเครื่องชาร์จรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยให้มันมีความพร้อมในการใช้งานตลอดเวลา เพื่อให้มันมีระยะเวลา uptime หรือระยะเวลาพร้อมใช้เนี่ยที่มากที่สุด เพราะอย่างที่เราทราบกันนะถ้าตัวเครื่องเนี่ยมันพร้อมใช้งานตลอดเวลา นั่นหมายความว่าเราสามารถสร้างรายได้ได้ตลอดเวลา แต่ถ้าเกิดมันมีบทที่ว่าเครื่องต้องรอซ่อมต้องรออะไร อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ไม่ดีเพราะทำให้คุณเนี่ยเสียรายได้ เขาเลยมีการติดตั้งระบบ เอ ไอ เพื่อตรวจสอบการทำงานของตัวเครื่องให้มันพร้อมทำงานตลอดเวลานั่นเองครับ แล้วถ้าเรามีเครื่องชาร์จรถยนต์ไฟฟ้าเยอะขนาดนี้เราจะจัดการยังไง ทาง MSI เนี่ยเขาจะมีซอฟต์แวร์ที่เอาไว้บริหารจัดการตัวเครื่องชาร์จรถยนต์ไฟฟ้าโดยเฉพาะ ซึ่งคุณสามารถดูการทำงานของเครื่องชาร์จทีละเครื่องได้เลยว่าเครื่องไหนเนี่ยชาร์จไฟเท่าไหร่ชาร์จไปแล้วกี่นาทีใช้ไฟไปกี่กิโลวัตต์อาวแล้วรวมกัน หก เครื่องแบบนี้ใช้ไฟรวมเท่าไหร่ใช้ไฟไปแล้วกี่หน่วย สร้างรายได้มาแล้วกี่ดอลลาร์สามารถควบคุมได้ทั้งหมดเลย และสามารถดูได้ด้วยว่าในแต่ละช่วงเวลาในแต่ละชั่วโมงเนี่ยมี traffic การใช้งานมากน้อยแค่ไหน สามารถทำได้ด้วยเช่นกัน สามารถดูได้ผ่านตัวของโปรแกรมจากทาง MSI ที่สามารถเข้ามาบริหารจัดการตัวของเครื่องชาร์จรถยนต์ไฟฟ้าทั้งหมดนี้ได้เลยครับและไม่เพียงแต่เครื่องชาร์จรถยนต์ไฟฟ้าจากทาง MSI ที่สามารถควบคุมได้นะครับเขายังสามารถควบคุมตัวของเครื่องชาร์จรถยนต์ไฟฟ้าแบรนด์อื่นได้ด้วยนะครับขอเพียงแค่มีระบบโปรโตคอล โอ ซี พี พี เท่านี้ก็สามารถควบคุมเครื่องชาร์จรถยนต์ไฟฟ้าแบรนด์อื่นๆได้เลย ก็สามารถใช้ตัวของระบบซอฟต์แวร์บริหารจัดการส่วนกลางเนี่ยสามารถดูสถิติการทำงานได้แบบเรียลไทม์เลยครับและอีกโจทย์หนึ่งนะครับที่น่าจะเจอปัญหากัน นั่นคือเรื่องของแหล่งพลังงานไฟฟ้ามันจะพอหรือเปล่าคำตอบคือตัวระบบจัดการพลังงานของทาง MSI เนี่ยเขามีระบบ share load ให้ด้วยครับระบบ share load คืออะไรอ่ะผมยกตัวอย่างนะสมมติ grid ในการทำเรื่องของสถานีชาร์จรถยนต์ไฟฟ้าของคุณเนี่ยมีไฟที่จำกัดอยู่ที่ หนึ่งร้อย กิโลวัตต์อันนี้สมมุตินะสมมติว่าคุณมีเครื่องชาร์จรถยนต์ไฟฟ้ารวมกันทั้งหมดเนี่ยมันจะใช้ไฟเกิน หนึ่งร้อย กิโลวัตต์แน่ๆแต่แน่นอนปกติแล้วเนี่ยเวลาคนเอารถเข้ามาชาร์จเนี่ยเขาไม่ได้ชาร์จพร้อมกันนะก็อาจจะมีสมมติคุณมี สิบ ช่องอาจจะเข้ามาชาร์จสัก สี่ห้า ช่องอะไรอย่างนี้ก็จัดไปเลยเต็มกำลังไฟที่คุณมี และเกิดอยู่ในบทที่ว่าโอเครถเข้ามาเต็มทุกช่องเลยแล้วไฟที่คุณมีตรงนั้นมันไม่พอตัวระบบเนี่ยสามารถจัดการเกลี่ยกำลังไฟฟ้าให้มันเท่าๆกันได้อ่าอันนี้ถือว่าดีมากๆเพราะจะทำให้ทุกคนเนี่ยสามารถชาร์จไฟฟ้าได้ตามปกติครับโดยที่ไม่ต้องรอคันนี้ชาร์จเสร็จแล้วคันนี้ค่อยได้ชาร์จอันนี้ถือว่าเป็น solution ที่ดีมากๆจากทาง MSI ครับซึ่งตัวเครื่องชาร์จรถยนต์ไฟฟ้าจากทาง MSI เนี่ยเขาเน้นเรื่องของอุปกรณ์ที่เน้นเรื่องของความทนทานเป็นหลักเน้นเรื่องของความน่าเชื่อถือเป็นหลักเพราะว่าอุปกรณ์เหล่านี้เนี่ยมันเน้นเรื่องของความปลอดภัยเป็นอย่างมากอุปกรณ์ไฟฟ้าเนี่ยเมื่อใช้งานเป็นระยะเวลานานเนี่ยมันมีความร้อนอยู่แล้วทาง MSI เขาทราบเรื่องนี้ดีเขาเลยจัดอุปกรณ์ดีๆใส่เข้ามาในตัวเครื่องนี้เพื่อให้มันมีความทนทานสูงสุดเพื่ออายุการใช้งานที่ยาวนานมากที่สุดครับและนี่ก็คือ solution การใช้งานเครื่องชาร์จรถยนต์ไฟฟ้าจากทาง MSI ครับบอกเลยว่าเหมาะสำหรับธุรกิจโรงแรมแบบนี้มากๆและเนี่ยผมมาที่ไต้หวันก็เจอเครื่องชาร์จของเขาเป็น solution ที่ผมว่าดีนะใครใช้รถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยหาโรงแรมที่มีเครื่องชาร์จแบบนี้ผมว่าดีและสำหรับผู้ประกอบการนะที่กำลังลังเลอยู่ว่าเอ๊ะติดเครื่องชาร์จรถยนต์ไฟฟ้า แบบไหนดีกว่ากัน อันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่ง solution ที่น่าสนใจนะครับ แต่นาทีนี้เนี่ยกับประเทศไทยของเราที่มีผู้ใช้งานรถยนต์ไฟฟ้าเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องเนี่ยการที่คุณมีเครื่องชาร์จรถยนต์ไฟฟ้าประจำโรงแรมของคุณไว้สัก สองสาม เครื่อง หรืออาจจะเริ่มต้นสักหนึ่งเครื่องเนี่ยมันก็เป็นการที่ดีกว่าคุณไม่มีให้บริการ เพราะว่ามันเป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับผู้ที่ใช้งานรถยนต์ไฟฟ้าเดินทางไปพักผ่อนที่โรงแรมของคุณเขาจะได้สามารถชาร์จรถยนต์ไฟฟ้าได้ในระหว่างที่เขานอนหลับพักผ่อนและคุณก็สามารถสร้างรายได้เพิ่มเติมได้ด้วยครับก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามทุกช่องทางของ Autospinn ครับวันนี้กับผมเน็กขออนุญาตไปพักผ่อนก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ